สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหวันนี้เรามาตลาดนัดกันนะคะทุกคนนี่มากับพี่เกลลี่ด้วยเกลลี่ปะ ตลาดนัดแม่วางปะเอาสตรอเบอรี่ไหม เยลลี่บอล หาลูกใหญ่
ไม่เมโล
อะไรนะ มัชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตมัชเมลโล่ฟองดู อ่ะเดินดูก่อนมีอะไรอีกอันนี้อะไรอ่ะกับข้าว หนูว่าสวยไหม เหรอ <laughs> ดู ดีไซน์อ่ะ ชุดเล่นสงกรานต์อันนี้ของเด็กนะแต่ว่าเนี่ย ใช่ วันนั้นไม่เห็นร้านแฟชั่นหนึ่งร้อยมีคล้ายๆแบบนี้แหละของผู้ใหญ่อะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ ไป ชุดเล่นสงกรานต์นะทุกคน ดีไซน์เอาไหมปลาท่องโกะเอาไหม เอาแต่ปลาไม่ต้องเอานมก็ได้ลูกเราไปกินกับนมเราที่บ้านเนี่ยซื้อแบบเนี้ย ยี่สิบบาท ได้แล้วนี่ ไป ไปต่อค่ะที่ยังไม่กินเอาไปกินบ้านเราก็ไปกินกับนมข้นที่บ้าน บ้านมีนมข้นอยู่ ต่อไปวิไก่ย่างน่ากิน เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน โอ้โหดีไซน์บอกว่าจะกินซูชินะทุกคน ไหนดูดิ พอแล้วเหรอเท่าไหร่ อ่ะตังไปดู
ไม่รู้อ่ะ แปดสิบบาทจ้า ขอบคุณจ้า
ซื้อยาคู อันนี้ดีไซน์ซื้อขนมแพนเค้กการ์ตูนนะคะทุกคนไหนดีไซน์อะไรไหนลูก เนี่ยเหรอ cinnamon แล้วอะไรอีก เนี่ยเหรอแมว <laughs> อ่ะ
ช็อกโกแลตสองอันเลยนะคะลูก จริงเหรอ
เอาไหน cinnamon ลูก
อันนี้เหรอ
<laughs> ทำไมอันนั้นใหญ่สุด <laughs> เนาะ อันนั้นใหญ่สุด อันนั้นลายอะไรอันใหญ่
แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปไปต่อ
ต้องหาคือเราก็ทวงแล้วก็
ซุปกระดูกหมู คนกินเสร็จหมากินต่อ
ตกมา
ไป โอ้โหหมดอันนึงแล้วเหรอแพนเค้กอ๋อไปไปต่อ หิวเหรอ <laughs> โอ้โหดีไซน์ชื่ออะไร
ฮะช็อกโกแลตฟองดู
ช็อกโกแลตฟองดูไม้ละสิบบาทเอากี่ไม้
สี่
ทำไมกินเยอะจังต้องสี่ไม้ หืกินให้หมดนะ ถึงแล้วอันนี้ดีไซน์บอกว่าจะมาดูของร้านนี้นะคะทุกคน มีอะไรบ้าง ผ้าโพกผมสี่สิบเก้าบาทแบบนี้อ่ะ แบบนี้เป็นคาดผมเลยเออแบบนี้ก็ง่ายดีนะเป็นคาดผมมาลูก
สวย
อืมของดีไซน์มีแบบนี้แล้วสองอันเอาแบบนี้บ้างก็ได้เนี่ย ไหนดูดิ โอ้โห ลายเลยเหรอ เอาเรียบเรียบดีกว่าไหม นี่นี่อันนี้ก็น่ารักดีนะ ใส่ลุงลองดูดิ หรือว่าเอาเอาโทนเอาสีเดียว เหรอ โอ้โห นี่ได้แล้วสองอันนะคะทุกคน จ่ายเองนะคะ โอ้โห เพราะว่าแม่บอกว่าไม่จ่ายให้ <laughs> วันนี้ซื้อของเสร็จแล้วเต็มท้ายรถเลยนะคะทุกคน ได้ของกินมาเยอะมากเลย พี่เกลได้อะไรคะพี่เกล
ได้เกล็ดอะไรดูกับแพนเค้กค่ะ
ไก่ไร้กระดูกกับแพนเค้กเออดีไซน์ก็ซื้อแพนเค้กแต่ว่าไม่ได้ซื้อไก่ไร้กระดูกปะตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ไปแยกย้ายแล้วนะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยนัดกันใหม่เนาะไปเที่ยวที่ไหนยังไง ติดตามคลิปได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ